สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป ขอบคุณท่านสมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศและต่างจังหวัด ขอบคุณสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเราที่น่ารัก ทุกคนทุกท่านขอบคุณสำหรับท่านสมาชิก ที่คอยสนับสนุนช่องด้วยการมอบ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ คลิปคลิปนี้เราก็จะมาพูดอวยพรอวยชัยให้กับตัวของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ฉันได้รับความสุขสมหวังดั่งใจหมาย หายจากทุกโศกโรคภัยใดๆ มีแต่ความสุขกายสุขใจหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต จิตใจของฉันเบิกบานสดใส คิดริเริ่มกิจการงานใดๆ ประสบแต่ความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ผู้คนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชู ครอบครัวอบอุ่นอยู่เย็นเป็นสุข รักใคร่กลมเกลียวกัน มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต สิ่งใดที่คิดสมดั่งใจปรารถนา โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเทมาไม่ขาดสาย อันตรายไม่กล้าแผ้วพาน เบิกบานทั่วหน้าเทิน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันได้รับความรักความเมตตา และการสนับสนุนตลอดเวลา ฉันได้รับโชคลาภและความสำเร็จไม่ขาดสาย การงานที่ทำร่ำรวยสำเร็จมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง เงินทุกสกุลรักฉัน ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆและมีแต่ความสำเร็จตลอดปีและตลอดไปนะคะ ก็ขอมอบพรอันประเสริฐนี้แก่ทุกคนทุกท่าน ท่านสมาชิกที่น่ารักของเรา คลิปเหมือนเดิมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ศัตรูแข่งขันกับคุณไม่ได้ เพราะคุณมีสิ่งนี้ที่เจ๋งกว่าเขา นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของท่านสมาชิกที่มาเจอคลิปคลิปนี้ ตรวจสอบลัคนาราศีและวันที่เกิด เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุลพระเสาร์ราศีมีนธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วิโกราศีกันธาตุดินนะคะ แล้วก็จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า หก ยี่สิบหก สิบหก แล้วก็สิบแปดนะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไร วันเดือนปีเกิดไม่มีไม่เป็นไร ขอให้พลังงานของคุณตรงกับหน้าไพ่ของแม่หมอก็พอ พลังงานของคุณนะคะ เราใช้ไพ่ Oracle ในการตรวจสอบนะคะ ความเจ๋งในตัวของคุณ ซึ่งคุณมีและก็นะศัตรูไม่มีนะคะ ความเจ๋งเรื่องที่หนึ่ง Money Find a way to abundance นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะ แน่นอนว่าคุณต้องดูร่ำรวยกว่าศัตรูของคุณแน่ๆ Potential Think big for your future ตัวของคุณนะคะ แสดงออกถึงศักยภาพในการคิดใหญ่นะคะ แม้ตัวของคุณจะเป็นเด็ก แต่ความคิดความฉลาดของคุณนะคะ ซึ่งมีความคิดเหนือกว่าศัตรู คุณคิดไม่เหมือนใคร คุณคิดแปลกแตกต่าง และคุณคิดทำการใหญ่นะคะ ซึ่งมีความกล้ามากๆในการคิดและก็อยากจะทำ Confrontation Pick your battle wisely นะคะ ตัวของคุณมีในเรื่องของการเผชิญหน้าและการต่อสู้อย่างชาญฉลาดนะคะ ก็แสดงว่าคุณมีความกล้าหาญมากๆ ที่จะมีการต่อสู้และมีการเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้านะคะ หรือว่ามีลักษณะของความเป็นผู้นำที่ศัตรูมองเห็นนะคะ บางคนนั่นคือเวลาที่มีงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำเนี่ย หัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะ ก็จะคัดเลือกให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมนั้นๆ Illusion Embrace the Trust พลังงานของคุณนะคะ มันมีในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยมักที่จะแสดงออกถึงการที่มีเงานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวของคุณเนี่ยนะ เป็นภาพลวงตานะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดนะ แต่ความรู้ความสามารถของคุณที่ซ่อนอยู่เนี่ย เออ ศัตรูเห็นนะคะว่า เฮ้ย คุณต้องมีอะไรที่ดีๆที่ซ่อนอยู่แน่ๆนะคะ คุณยังแสดงออกมาไม่หมดเลยนะ ก็ทำให้ศัตรูเห็นแล้วก็กลัวสิ่งนี้นะ ที่อยู่ในตัวของคุณ Choice make the best choice ตัวของคุณเป็น choice ที่ดี เป็นตัวเลือกที่ดี ศัตรูเห็นว่า เอ้ย ตัวของคุณเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่โดดเด่น ที่ดูดีกว่าคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งหัวหน้าของคุณนะคะ คนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ยมีความโดดเด่น หลายๆข้อเลย หรือว่าอาจจะมีพรสวรรค์ มีอะไรที่มันแปลกแตกต่างกว่าคนอื่นๆ จึงถูกคัดเลือกนะคะ อย่างเช่นเนี่ยมันมีพลังงานของการที่ เหมือนได้รับคัดเลือกให้ไปทำกิจกรรมที่เอ่อเรียกว่า คนอื่นทำไม่ได้อย่างนี้นะคะ New beginning begin your new life นะคะ เป็นพลังงานของนกฟีนิกซ์นะคะ นกฟีนิกซ์เนี่ยไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวอะไรที่เหมือนกับว่าทำให้นกฟีนิกซ์นะคะ มีในเรื่องของ เอ่อถูก ในเรื่องของการทำลายนะคะ เอ่อถูกโค่นล้ม ถูกทำลายชื่อเสียงแต่นะคะ สามารถจะสร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จขึ้นมาใหม่ได้อะเป็นคนที่ที่ฆ่าไม่ตายนะคะ เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์เลยอะ Angel of Miracle Open your heart and express a miracle พลังงานของตัวของคุณนะ มีพลังงานของเทวดาแห่งปาฏิหาริย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น นะคะ เชื่อมั่นในความศรัทธา นะ และปาฏิหาริย์ต่างๆก็จะเกิดขึ้น Cheer up live in the moment นะคะ เป็นพลังงานของการลุกขึ้นมาสู้นะคะ หรือว่าการลุกขึ้นมาเอ่อเต้น แสดงออกถึงในเรื่องของ ช่วงเวลานั้นๆนะคะ หากคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ ขอให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเพลิดเพลิน ด้วยความสนุกสนานนะคะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบเออไม่ซีเรียสไม่กดดันตัวเองนะคะทำแล้วก็ทำด้วยใจรักนะคะ แล้วมันจะออกมาดีแน่นอนนะคะ เลือกทำในสิ่งที่รักนะคะ Sensuality express your sensuality นะคะ พลังงานของคุณมีความเย้ายวนใจ มีเสน่ห์นะคะ น่าสนใจทำให้บุคคลรอบข้างเนี่ยหลงไหลคลั่งไคล้นะ คุณอาจจะมีในเรื่องของความสวยความหล่อ หรือว่าการที่เป็นคนที่ พูดจาไพเราะอ่อนหวานน่ารัก น่าฟัง น่าเข้าใกล้ น่าอยู่ใกล้ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นการที่ตัวของคุณนะคะ มีพลังงานของการที่แบบเข้าใจคนอื่นนะคะ รู้จัก entertain รู้จักใส่ใจคนอื่นนะ ก็เลยเหมือนกับมีพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ แล้วก็ vacation take time for relaxation and adventure นะคะ พลังงานของคุณหากเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าวันไหนที่คุณหยุดพักผ่อนเนี่ย ขอให้คุณ ไปปลดปล่อยพลังงานความเครียด นะผ่อนคลายอารมณ์นะคะ อาจจะไป วิ่งเล่นไปเที่ยวเล่นนะ ไปสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยนะผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขนะ แล้วก็เหมือนกับ มีพลังกายพลังใจในการกลับมา ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ หรือว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เหมือนกับ คือเหมือนมีปัญหาเจอปัญหาเรื่องราวบางอย่าง แต่ถ้าหากได้ ไปพักผ่อนนะคะ หรือว่าได้ใช้ชีวิตที่มันสงบ เงียบๆอยู่ลำพังเนี่ยก็สามารถที่จะมีพลังกายพลังใจกลับมาลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะนี่คือพลังงานของการฟื้นฟูของตัวเองในตัวของคุณที่มีอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าหน้าไพ่ยิปซีนะจะออกมา ทำนายในเรื่องของพลังงานในตัวของคุณ ความเจ๋งในตัวของคุณที่มีมากกว่าศัตรูนะคะ เรื่องอะไร มาดูซิ ความเจ๋งในตัวของคุณนะคะ ขอดูพลังงานตอนนี้หน่อย เจ๋งที่สุดนะ เอาเจ๋งที่สุดนะคะ ความเจ๋งที่สุดนี่เลยนะคะ Knight of Wands เรียกได้ว่า กำลังแรงม้าสูงมากนะคะ คนมีไฟนั่นเองนะ เป็นพลังงานของคนที่มีไฟ แม้จะเจอเหตุการณ์เรื่องราวซีเรียสเครียดนะคะ ความวิตกกังวลใจ ความไม่สบายใจ นะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะเหมือน สงบเสงี่ยมนะคะ รวบรวมกำลังกายกำลังใจนะ มีความมุ่งมั่นนะ ที่จะเรียกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างจริงจังนะ ตัวของคุณคือแบบมีพลังงานของการที่แบบเป็นผู้นำเป็นผู้กล้า นะ เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูนะ พละกำลังจิตใจนะ ร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมที่จะเริ่มต้น นะ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะ เหมือนกับเป็นคนที่ แม้ว่าจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวนะคะ อะไรมากมายเข้ามาในชีวิต แต่ตัวของคุณคือแบบ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเสียใจไม่นาน เครียดไม่นาน นะคะ วิตกกังวลใจไม่นาน สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่า balance หรือว่าระงับนะ อารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ ความโกรธความเครียดนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งมาก และก็เป็นพลังงานของผู้นำอ่ะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความสุขได้ตลอดเวลา พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ พร้อมที่จะเป็นมอบผู้มอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ ด้วยความรักด้วยความเต็มใจ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าไม่จนตรอกนะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเริ่มต้นนะ คิดแล้วก็ทำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้เนี่ย เดอะซันรออยู่ มันเหมือนกับว่าคือ เอ่อ สิ่งที่คุณทำเนี่ย แม้ว่าตัวของคุณนะคะจะรู้สึกเหมือนกับว่า รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะความเครียดความกดดันการแข่งขันนะแล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับรับรู้ถึงพลังงานของคนที่อาจจะส่งพลังงานลบมาหาคุณนะคะมีอคติต่อคุณไม่ชอบคุณโกรธเกลียดคุณหรือว่าขัดขวางคุณเนี่ยคุณรับรู้ได้แต่คุณไม่ได้ต้องการที่เหมือนกับอยากจะไปแข่งขันหรือว่าอยากจะไปต่อสู้ไปฟาดฟันหรือว่าไปตอบโต้เขานะคุณแสดงออกถึงการที่แบบเออฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันและฉันไม่ต้องการให้ใครมาล้ำเส้นมาก้าวก่ายชีวิตของฉันตัวของคุณเหมือนกับว่าเป็นคนที่เด็ดขาดนะเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า เหมือนรับรู้บางสิ่งบางอย่างแต่นะคะไม่ได้สนใจที่จะไป ฟาดฟันหรือว่าไปต่อสู้นะคะห้ามหันกับเขาแต่ตัวของคุณมาพัฒนาตัวของคุณเองนะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเหมือนเป็นบุคคลอื่นๆเนี่ยเขาทำไม่ได้เหมือนคุณใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเหมือนกับพยายามที่จะ ลบคำสบประมาทของคนอื่นลบพลังลบนะคนเหล่านั้นออกไปให้หมดให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณให้ได้นี่คือสิ่งที่คุณมีนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนะแล้วก็ยังคิดการใหญ่แล้วก็ยังคิดเหมือนกับว่าไม่หยุดอยู่กับที่แล้วก็ยังพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนะจน เกิดเป็นพลังงานของเดอะซันอ่ะจนประสบความสำเร็จจนไม่มีใครที่จะมาทำให้คุณนะผิดพลาดล้มเหลวได้เนาะนี่คือพลังงานคุณนะคนมีไฟนะคะไฟลุกตลอดเวลาเราเรามาดูกันนะว่า สิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่าศัตรูนะคะในสิ่งที่เขาเห็นเป็นเรื่องอะไรมาดูซิ สิ่งที่คุณมีแล้วก็นะเจ๋งกว่าศัตรูนะคะ คลิปแรนดอมมันคลิปพลังงานรวมนะคะถ้าเป็นพลังงานดีๆการทำนายดวงที่ดีและมีประโยชน์นะฟัง แล้วก็นะรับเอาพลังงานด้วย สิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่าศัตรูนะที่ศัตรูแข่งกับคุณไม่ได้เลยนะคะ ศัตรูนี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่เขา มองเราเป็นคู่แข่งนั่นแหละนะคะคนที่มีอคติต่อเรานะเพื่อนที่ทำงานสังคมรอบข้างหรือว่าคนที่แบบเขาอาจจะมีความอิจฉานะ นี่เลยนะสิ่งที่คุณมี แล้วก็เจ๋งกว่าศัตรูนะคะเป็นพลังงานของการที่ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น นะคะทะเยอทะยาน เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่า มีในเรื่องของการที่รับรู้ถึงพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บั่นทอนจิตใจของคุณเนี่ยคุณรู้นะคะ แต่คุณเลือกที่จะไม่โต้ตอบในรูปแบบของ การที่จะต้องไปต่อปากต่อคำกับเขาไม่จำเป็น นะคะแต่คุณสาสามารถที่จะระงับอารมณ์ความโกรธความเกลียดความโมโหที่มีต่อศัตรูนะเนี่ย The Star เนี่ยสามารถที่จะ balance นะคะควบคุมอารมณ์ ความคิดสติของตัวเองไม่ให้โกรธไม่ให้โมโห นะคะไม่ให้เกลียดหรือว่าไม่ให้ แสดงออกถึงกิริยาท่าทางที่เกรี้ยวกราดออกไป นะมันดูไม่น่าเชื่อถือ คุณปล่อยให้ศัตรู นะคะพูดหรือว่านินทาคุณเลยนะคะแล้วตัวของคุณเนี่ย มาโฟกัสที่ตัวเองนะคะเป็นคนที่ระงับความโกรธระงับอารมณ์โมโหนะคะได้เก่งมากนะคะคือรู้จักให้อภัยนั่นแหละแล้วก็ปล่อยให้ศัตรูนะคะเอออาจจะเหมือนกับว่าเป็นปลาหมอตายเพราะปากอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่คือความเจ๋งที่คุณมีนะคะที่ศัตรูเห็น และ ความเจ๋งที่คุณมีนะคะแล้วก็ศัตรูไม่สามารถแข่งกับคุณได้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวของคุณ นะคะอาจจะมีความโดดเด่น นะคะมีในเรื่องของการที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถจะพิสูจน์ได้นะคะว่าความรู้ความสามารถที่คุณได้มาเนี่ยมันคือความรู้ความสามารถที่เป็นพรสวรรค์หรือว่าเป็นพรแสวงแต่เขามีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยมันน่าจะเป็นพรแสวงมากกว่าพรสวรรค์เพราะนะคะตัวของคุณมีการเรียกว่าศึกษาหาความรู้นะเป็นคนที่ขวนขวายมองหาโอกาสตลอดเวลานะคะคือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่หยุดนิ่งนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่ทำ ธุรกิจการงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะโดยที่แบบเหมือนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนเฉพาะด้านเฉพาะทางก็ได้แต่สามารถศึกษาหาความรู้นะจาก Google จากออนไลน์จากเอ่อเทคโนโลยีจากคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะคะเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะเป็นคนที่รู้จักแสวงหาความรู้รอบๆตัวนำมา ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำมาหากินสร้างรายได้หลายๆช่องทางในสิ่งที่ศัตรูไม่มีนะคะสิ่งนี้ คือเป็นคนขยันเป็นคนไม่อยู่นิ่งนะคะ สิ่งที่ศัตรูไม่มีแล้วคุณเจ๋งกว่าเขานะคะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เรียกว่า มีในเรื่องของ การเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีความรักมีความเมตตาต่อเพื่อนๆแล้วก็สังคมนะคะคุณเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนกับ มองเห็นสถานการณ์ทุกสถานการณ์นะไม่ว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างจะนินทาว่าร้ายคุณจะใส่ร้ายป้ายสีคุณยังไง คุณปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยพูดไปเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็หยุดพูดไปเองอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดคุณไม่ได้เหมือนกับว่ามีข้อเสีย หรือว่ามีพฤติกรรมอย่างที่เขาพูดเนี่ยคุณเหมือนกับว่าปล่อยให้คนเหล่านั้นคือโต้เถียงกันไปเลยพูดถึงคุณในรูปแบบของสิ่งที่เขาต้องการอารมณ์เนี้ยไม่ว่าจะติฉินนินทาไม่ว่าจะใส่ร้ายป้ายสีแต่คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคุณก็ปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยเหมือนกับว่า พูดหรือทำในสิ่งที่เขาต้องการถ้าเขาเหนื่อยแล้วเขาก็หยุดไปเองประมาณนี้แต่ตัวของคุณก็จะมาพิสูจน์ในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างรายได้มาโฟกัสนะคะไม่เสียเวลาเอาตัวไปยุ่งนะคะกับคนเหล่านั้นหรือว่าไม่เสียเวลาเอาตัวเองนะคะไปแก้ไขไปพูดพูดแก้ตัวนะในสิ่งที่มันแบบเออมันไม่ใช่ความจริงอ่ะแล้วจะไปแก้ตัวทำไมนะเสียเวลาเปล่าๆและสิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่าศัตรูนะคะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย มีในเรื่องของการพยายามที่จะแสดงออกถึง ความสำเร็จนะคะโดยที่ตัวของคุณเนี่ยคืออาจจะเหมือนกับว่า มี อายุยังน้อยก็ได้แต่ความสำเร็จที่คุณพยายามที่จะแสดงออกให้คนเหล่านั้นได้เห็นมันอาจจะเป็นในเรื่องของกิจการงานที่เหมือนกับล้มเหลวนะแล้วก็ผิดพลาดมาในอดีตแต่คุณก็ไม่เคยกลัวนะคะตัวคุณสามารถจะเหมือนกับคิดที่อยากจะศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือของตัวของคุณเองแล้วตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าหากสถานที่ไหน ที่ทำให้ตัวของคุณอยู่แล้วไม่มีความสุขนะคุณไม่เอาเลยคุณเดินออกมาเลยนะไปเริ่มต้นใหม่ไปมองหาสถานที่ใหม่สังคมใหม่ที่สนับสนุนคุณตัวของคุณรู้สึกว่าถ้าหากใครที่คิดไม่ดีหรือว่ามองคุณในแง่ลบหรือว่าไม่ต้อนรับคุณเนี่ยคุณเอาตัวของคุณออกมาคุณไม่สนใจคุณไม่ง้อด้วยนะคะแล้วคุณก็ไม่แคร์ด้วย นะแล้วก็คุณเหมือนกับว่าคือจะไปมอบสิ่งดีๆหรือว่าพูดดีทำดีกับคนที่ดีกับคุณเท่านั้นนะคะคือคุณตัดขาดนะบุคคลที่แบบไม่มีประโยชน์ออกจากชีวิตได้ นะคะนี่คือสิ่งที่คุณแสดงออกว่าเจ๋ง และ สิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่าศัตรูนะคะคือมันเหมือนกับว่าตัวของคุณอาจจะเหมือนกับ อยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะ จริงๆแล้วคือมนุษย์เราคือแบบเหมือนมีการเริ่มต้นนะ นับหนึ่งใหม่เนี่ยนะ สิ่งที่มีมันเหมือนกับว่า แม้คุณจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวใช่ไหม นะ อาจจะมีเงินทองมีสมบัติบางอย่าง นะ ที่เหมือนกับว่ามีเพียงแค่ก้อนเดียว แต่คุณก็ยังพอใจอะนะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งขัน กับใครว่าคนนั้นคนนี้เขามีรถมีบ้านมีทรัพย์สินมีเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็แสดงออกถึงการที่แบบว่าพอใจแล้ว ทำให้คุณมีความสุขแล้วนะคะ ก็คือมีสิ่งเดียวในชีวิตคือการที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเอง แล้วคุณจะนำไปต่อยอด นะ ไปพัฒนา ไปทำธุรกิจ ไปขยับขยายนะ เอ่อ เพิ่มเติมมากขึ้นอีกนะ คือเหมือนกับว่าไม่ยอมแพ้นะ แม้ว่าจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียว มีสิ่งเดียว หรือว่าแม้จะมีเพียงแค่ อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ หรือว่าไม้คทาหนึ่งคทาอย่างเงี้ย คุณก็ไม่กลัวนะคะ ว่าคุณจะมีแค่นี้ หรือว่ามีเพียงแค่สอง สองมือสองขา แต่ก็ยังมีร่างกายที่สมบูรณ์นะ พร้อมที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ พร้อมที่จะทำธุรกิจการงานใหม่ได้เสมอนะ นี่คือกำลังใจที่คุณมีนะคะ หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ หัวใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะ และสิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่านะ คู่แข่งศัตรูก็เป็นในเรื่องของการที่เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือหรือว่าเป็นผู้ที่ให้ ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะ คุณอาจจะเป็นผู้ให้ให้กับคนที่เขาแบบแม้กระทั่งคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณอะหรือว่าคนที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณให้เขานะ คุณก็ยังให้ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าเออจะต้องให้เขามาตอบแทนบุญคุณ กลับคืนมาประมาณนี้คือให้แล้วให้เลยนะ โดยที่แบบว่าเออให้แล้วก็เหมือนกับว่าแล้วแต่เขาจะเอาไปทำอะไร หรือว่าถ้าแบบเขามองไม่เห็นประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะ อารมณ์เนี้ย อารมณ์เหมือนตัวของคุณอะทำดี กับทุกๆคนนั่นแหละนะ ไม่ว่าคนเหล่านั้นเขาจะทำไม่ดีกับคุณนะ แต่คุณก็ยังเป็นผู้ให้เสมอนะ รู้จักปล่อยวาง รู้จักคือแบบเอาเอาโหสิกรรม แล้วก็คือเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนที่คิดดีทำดีตลอดเวลา นะคะ แม้จะเหมือนกับว่าเอออาจจะถูกหักหลังนะ หรือว่าเหมือนกับไปช่วยเหลือ หรือว่าเออบางคนบางท่านก็มาขอในเรื่องของ การเงินมาหยิบยืมเงินนะคะ ให้ยืมไปแล้วก็ไม่คืนก็มีแต่คุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ คุณบอกว่าอ่ะฉันมีแรง ฉันมีกำลังกาย ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เดี๋ยวฉันหาใหม่นะคะ อารมณ์นี้เลย และสิ่งที่คุณมีแล้วก็เจ๋งกว่าคู่แข่งศัตรู ที่เขาไม่มีก็เป็นในเรื่องของ The Judgment การตัดจบนะคะ การไม่คิดถึง ในสิ่งที่มันรู้สึกว่า มันเพ้อฝันมันเป็นไปไม่ได้นะคะหรือว่าการที่แบบไม่ ไม่ได้หยุดรอใครอารมณ์เนี้ยไม่ได้คาดหวัง นะจากการที่แบบจะให้คนอื่นมาช่วยเหลือเราเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองก่อนนะ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบการที่จะมองหาคู่ครองคนรักมาช่วยเหลือมาช่วยเหมือนกับว่าสร้าง เอ่อความมั่นคงในชีวิตก็ไม่จำเป็นนะคะเราทำไปเรื่อยๆของเราเนี่ยแหละ เราสร้างของเราไปเรื่อยๆนะแล้วตัวของเขาก็สร้างของเขามาแล้วเรามาเจอกันนะแล้วเราค่อยมารวมกันทีหลังประมาณเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวของคุณคือแบบไม่ได้ไปคาดหวังกับการที่จะมองหาใครมองหาคู่รักมองหาแฟนมาช่วยสร้างความมั่นคงมาช่วยทำมาหากินไม่จำเป็นนะคะเออตัวคุณสร้างของคุณอยู่แล้วนะ คนที่จะมาเป็นคู่รักของคุณเขาก็สร้างของเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไม่ได้ไปคาดหวังว่าจะให้เขามาช่วยเหลือเรานะเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆแม้เราจะมีแล้วเราจะสำเร็จแล้วแต่เราก็ยังทำมันต่อไปนี่คือความเจ๋งของคุณนะคะคืออาจจะมีอาชีพมีรายได้เป็นของตัวเองไม่ได้คาดหวังที่อยากจะให้คู่ครองคนรักมาเลี้ยงดูนะคะ และศัตรูคู่แข่งของคุณนะคะ แข่งกับคุณไม่ได้เพราะว่าคุณมีสิ่งนี้นะอาจจะเป็นในเรื่องของ ประสบการณ์ The Wheel of Fortune เนี่ยประสบการณ์ของความเจ็บปวด ประสบการณ์จากการเรียนรู้ นะคะความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะเนี่ยประสบการณ์ที่คุณได้รับเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่เตือนใจและเตือนสติของคุณมากๆเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันจะวนเวียนนะหมุนกลับมาให้คุณได้เจอแน่ๆนะคุณอย่าอย่าเหมือนกับชะล่าใจอะนะคะในเรื่องของเอ่อสิ่งที่ตัวของคุณเจอนะความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลวการถูกหักหลังการถูกคดโกงการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าการถูกเอ่อคนรักหักหลังก็ได้ สิ่งสิ่งนี้นะแม้คุณจะเจอคนรักที่ดีนะสักวันหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสที่คนรักของคุณคนคนนี้ จะนะ แปรเปลี่ยนเป็นคนที่หักหลังคุณได้ในอนาคตฉะนั้นการที่ตัวของคุณเตรียมพร้อม เอ่อต้อนรับ นะความผิดพลาดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตลอดเวลาตื่นตัวตลอดเวลาเนี่ยกับความผิดพลาดเนี่ยคือการวางแผนชีวิตของตัวของคุณเองให้มั่นคงนะฉะนั้นความผิดพลาดความล้มเหลวที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปมันไม่สามารถที่จะทำเอ่อทำลายคุณได้เพราะว่าคุณมีความมั่นคง นะทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งจิตใจ ไม่กลัวที่จะสูญเสียสิ่งใดไปจากชีวิต เพราะว่ามีทุกอย่างแล้วไงนะมีความรักรักตัวเองนะมีความมั่นคงในอาชีพการงานมีรายได้เป็นของตัวเองมีความร่ำรวยมีบ้านมีสิ่งที่แบบเรียกว่าตัวเองสามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วอะนะความผิดหวังอะไรจะมาเกิดขึ้นละนะคะแม้มันจะเกิดขึ้นแต่คุณก็เหมือนกับว่าก็มีทุกอย่างแล้วนี่นะเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วนะคะไม่เห็นต้องกลัวสิ่งใดเลยนี่คือความที่นะศัตรูเห็นว่าคุณเจ๋งแล้วเขาไม่มี ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ